น้ำก็เย็นๆ ครับพี่น้อง โอ้ย เกิดมาเป็นพ่อบ้านนี่ ลำบากครับพี่น้อง ผู้ใดก็อย่าเอาเป็นตัวอย่างเด้อครับ เราต้องอดทนนะครับ เป็นพ่อบ้าน การล้างถ้วยต้องล้างน้ำเปล่า ล้างเศษอาหารออกนะครับ ให้คราบมันนี่ออกซุอย่างครับ มันจั่งสิสะอาดสะอ้าน เมียบ่ได้บอกหรอกครับ คิดเอา ในบ้านผมบอก เฮาเป็นผัว เฮาต้องให้เมียเฮาสบายเด้ครับ ถ้าเมียมายุ่งมายากนำนี่ โอ้ รำคาญ ผมรำคาญครับ ผมเฮ็ดเองเลยนี่ บ่ต้องให้เมียเฮ็ดครับ เมียน่ารำคาญ เฮ็ดเองโลด สบายใจกว่า บ่ต้องคิดหยังหลายครับ เรื่องแบบซี้ผมถนัด มีผู้ใดให้ผมไปรับจ้างล้างถ้วยอยู่บ้านบ่ครับ บอกเด้อ ติดต่อตามเพจ ตามไลน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ จากพ่อบ้านใจกล้า